คำสอนของหลวงพ่อคำเขียน หัวข้อ เห็นอย่าเข้าไปเป็น ให้มีสติ รู้กาย รู้ใจ อยู่เนืองเนือง หลักสำคัญก็คือ เห็น อย่าเข้าไปเป็น คำสอนของหลวงพ่อคำเขียน จากคำสอนนี้ให้มีสติ ให้รู้ให้เห็น แต่อย่าเข้าไปเป็น ดังคำกล่าวที่ว่า ให้รู้ทุกข์ แต่อย่าเป็นทุกข์ ให้เห็นธรรม ให้เข้าใจธรรม สุดท้ายก็จะไม่ต้องเป็นอะไรเลย ไม่มีอะไรให้เป็น ไม่มีอะไรให้ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว ทุกข์มีให้รู้ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์มีให้ละ นิโรธมีให้แจ้ง ให้ชัดเจน ให้เกิดขึ้น มรรคมีให้เจริญ คือทำให้มาก ทำให้สม่ำเสมอ ทำให้เนืองๆ ดังคำของหลวงพ่อคำเขียนที่ว่า ให้รู้กายรู้ใจอยู่เนืองๆ อยู่ทุกลมหายใจนั่นเอง สาธุ สาธุ